วันนี้ครูติ๊กก็เริ่มสอนในโปรแกรม Canva แล้วนะคะ นักเรียนสนใจตั้งใจเรียนมากเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าได้ลงมือทำจริง ได้ลงมือปฏิบัติจริง ใช่ไหมคะ หลายคนก็คงชอบใช่ไหมคะ ครูติ๊กก็เหมือนกันชอบนะคะ ชอบที่เราได้ลงมือทำได้ปฏิบัติจริง ได้ลงสนามจริงนะคะ
ค่ะเราทำอยู่ในเนี่ยอยู่ใน Canva นี่อย่างเดียวเลยนะคะ
ใช่ค่อนข้างเป็นคนที่ไปนู่นไปนี่ยากเหมือนกันนะคะ มีอุปกรณ์เดียวจบ
Canva เขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
คลิปนี้มีให้ดูไหมคะ พูดถึงคลิปนี้ย้อนได้ไหมหรือว่า
ย้อนได้ย้อนได้นี่อัดไว้ให้แล้วนะคะ
แสดงว่าเวลาเรียนก็เรียนได้ทุกสถานการณ์ใช่ไหมคะ
ใช่เรียนได้ตลอดย้อนหลังนะคะ เราสามารถเอาไปเรียนย้อนหลังได้
เป็นไงบ้างคะ บรรยากาศการเรียนการสอนของครูติ๊ก เราจะเรียนกันผ่านโปรแกรม Zoom แบบนี้นะคะ แล้วถ้าวันนี้คุณเป็นมือใหม่ คุณสนใจที่อยากจะเข้ามาทำออนไลน์ หรือว่าคุณมีเพจอยู่แล้วนะคะ แล้วอยากจะปรับเพจของคุณให้สวยปังนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามครูติ๊กเข้ามาได้ที่ LINE @ครูติ๊กนะคะ พิมพ์คำว่า at แล้วตามด้วย KRUTIK นะคะ หรือติดต่อได้ที่เพจของครูติ๊กได้เลยนะคะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพจครูติ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ